นี้ด้วยนะคะ พอดีมาเที่ยวบ้านพี่นุ้งหนิงนะคะ
ขยันขยับ
ชื่อ YouTube นะคะ ชวนนุ้งหนิงชวนขยันและขยับนะคะ ก็เป็น ยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะพอดีนันที่มาเที่ยวหาพี่เขาค่ะ แล้วก็พี่เขาก็เลยให้ของฝากมาบอกว่าฝากเพื่อนๆในยูทูบเบอร์
ทำเองนะคะ
ทุกคนพี
วุ้นส้ม
่นุ้งหนิงทำเองนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนนี่นะ โอ้โห ทำเป็นปกคลิปได้เลยอ่ะพี่หนิงเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวไป
ใครอยู่แถวนี้บอกนะคะจะทำให้ทาน
ใครอยู่แถวนี้บอกนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้งหนิงชวนขยันและขยับจะทำให้ทานนะคะ นี่นะคะคือ พี่นุ้งหนิงก็ ทำงามมากเลยเพื่อน อ้าปากเลยทุกคน อ้าปากนะคะเดี๋ยวนันทิป้อน
อร่อยด้วยนะคะอร่อยด้วย
<laughs> อร่อยด้วยนะคะ
อันนี้เขาเรียก
โอ้โห
วุ้นส้มค่ะวุ้นส้ม
วุ้นส้มใช่ไหม
น้ำส้มจริงๆนะคะอันนี้
จะเอาอันนี้ไปทำปกคลิปเลยค่ะ สุดยอดมาก เพื่อนจ๋า
อันนั้นสลัดพวกผักพื้นบ้านด้วยนะคะสมุนไพร
นี่นะคะ เอาไปฝากป้าอิทด้วยดีกว่า ป้าอิท
อืม
<laughs> ป้าอิทพี่โจ้น้องโบ นะคะ แล้วก็มีใครอีกเนี่ยที่จำไม่ได้
มาเลยค่ะถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเลย
เยอะ นะคะ
จะทำให้ทาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาทานด้วยกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือ ทุกอย่างเลยนะคะ จะที่อยู่ในบรรจุกล่องนี้นะคะ เป็น พืชผักที่บ้านของ นุ้งหนิงชวนขยันและขยับนะคะ เป็นช่อง YouTube อีกช่อง YouTube หนึ่งเป็นของพี่สาวของนันทีเองนะคะ นุ้งหนิงชวนขยันและขยับ พอดีตอนเช้านี้นะคะ ก็ไปบ้านพี่เขาก็เลยจัดเตรียมไว้ให้นันทิมาลองดูนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ นี่เลยน่าอร่อยมากเลย น่าอร่อยมากเลยเนี่ยค่ะ เราจะทานอะไรกันก่อนคะเนี่ย โอเค ก็มาดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ นันทิ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ติดตาม นุ้งหนิงชวนขยันและขยับนะคะ เพราะว่าใน ช่องของ YouTube ของ พี่เขาอ่ะจะเป็นพืช ธรรมชาตินะคะที่ คุณแม่ของ พี่เขาอ่ะได้ปลูกแล้วก็ได้ดูแลได้ทำเองนะคะ คือปลอดสารนะคะ ทานแล้วมั่นใจเลยนะคะ เพื่อนๆคะ เราจะมาดูว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ แต่นันที่คง รู้จักแต่ว่า <laughs> อันนี้อะไร ดอกอัญชัน ดอกอัญชันนะคะ นี่มีแอปเปิลด้วย แต่แอปเปิลเนี่ยพี่เขาจะซื้อมานะคะ น่องที่เป็นผักเป็นอะไรเนี้ยจะเป็นของ ที่บ้านพี่เขาหมดเลยค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ อาหารมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆนะ มีองุ่นนะคะ แล้วก็มีใบโหระพา ใบโหระพา มีแตงนะคะ มีแตงด้วย แตงหอมแดงนะคะ แล้วก็ ถั่วต้ม เอาละ เดี๋ยวจะมายำกันแล้วนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เองนะคะ ส่วนนี้พี่เขาก็แพ็คไว้อย่างดีนะคะ คือที่นันทิเชิญแล้วก็ชวนเพื่อนๆเข้าไปที่ ช่อง YouTube ของพี่เขานะคะ ก็คือเพราะว่าพี่เขามีเทคนิคในการทำมี เกี่ยวกับพวกทำวุ้นทำขนมวุ้นอะไรเงี้ยค่ะ พี่เขาทำอร่อยมากเลย แล้วก็ อย่างแม่เฒ่าอะค่ะ แม่เฒ่าวัยอายุ 80 ปี วิธีการดูแลต้นไม้ ตัดแต่งกิ่งยังไง ปลูกยังไง พรวนดินยังไง ใส่ดินยังไง ใส่ปุ๋ยยังไงบ้างไงค่ะ เพื่อให้ปลอดภัย แล้วก็เพื่อให้ปลอดภัยที่เราทานด้วยนะคะ แล้วก็ต้นไม้ต้นพืชจะเติบโตมาได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมดอกไม้ถึงสวยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองติดตามพี่เขาดูนะคะ น่ากินอะ คือน้ำลายแล้ว คือน้ำลายแล้วเรา แป๊บนึงนะคะเพื่อนขา แป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ อย่าหนีกันไปไหนนะ นะ แล้วก็มาชิมเลย ชิมดูก่อนนะคะ ชิมน้ำสลัดพี่เขาดูนะคะ พี่เขาทำเองด้วยนะคะ น้ำสลัด อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย ราดเลยค่ะ นะคะ ดอกอัญชันนะ นันที่ไม่รู้ว่าเขาแบบว่า ทานแบบดิบอย่างนี้ได้หรือเปล่านะ แต่พี่เขาบอกว่าทานได้แล้วมันมีประโยชน์ด้วยนะคะ มีสรรพคุณเยอะเลยนะคะ อยากจะทราบนะคะ สรรพคุณว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต้องติดตามช่องพี่เขาเลยค่ะ ติดตามช่องนันทีด้วยนะคะ มันสุดยอดอะ เอาแต่งกันได้ไหม สวยมากเลยอะ นอกจากสวยแล้วรสชาติอร่อยด้วยนะ มันแบบว่ากลมกล่อมดีนะเพื่อน ปกติอะนันที่ไม่ค่อยชอบผักอะไรที่มันดิบๆนะคะ แต่พอเราทานกับน้ำสลัดแล้วอะ มันอร่อย อร่อยจริงๆนะคะเพื่อน คือว่าอย่างนี้นะคะ พี่เขาว่ากำลังเปิดช่อง YouTube ใหม่ แต่เปิดมานานแล้ว แต่ว่าคือพี่เขายังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะคะ เดิมเลยที่นันทีทำช่อง YouTube เองเนี่ย นันทีก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็เลยขอคำแนะนำจากพี่เขาในเบื้องต้นนะคะ ทีนี้พอพี่เขาบอกมาแล้วนันทีก็เลยทำสำเร็จ พอทำสำเร็จประโยชน์แล้วเนี่ย มันเห็นแล้วว่ามันโอเคมันทำได้นะอย่างเงี้ย มันก็ตอบโจทย์ มันก็ พอให้เราได้มีรายได้บ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยได้บอกกับพี่เขา พี่เขาก็เลยให้นันทีอะค่ะ ให้ไปบอกเขาใหม่ว่าทำยังไง เริ่มต้นทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ คือหมายถึงว่าทำให้เป็นทางการไปเลย ทำให้แบบทำแบบเปิดรายได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็เลยนั่นแหละ วันก่อนพี่เขาก็มาหานันทีที่บ้านแล้วนะคะ นันทีก็ได้แนะนำ เพราะว่าเราเป็น กัลยาณมิตรกันนะคะ แล้วก็เรา ทุกคนนะคะ เรา คนไหนที่เราอยู่ใกล้กันสามารถที่จะช่วยอะไรกันได้นะคะ เราก็จะช่วยกันนะคะ เราไม่มีการกักว่าวิชาความรู้ของเรานะคะ เราจะไม่ตระหนี่นะคะ เราจะไม่เห็นแก่ตัวแล้วเราจะไม่ตระหนี่ถ้าใครที่แบบว่าสนใจที่จะทำแม้กระทั่งเรื่องทำผมก็เหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่สนใจที่เกี่ยวกับเรื่องของวิชาตัดผม ก็คือนันที่ทำวิชา ทำอาชีพนี้มา 20 กว่าปีนะคะ ก็คือสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ ก็ ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนนะคะ นันที่ก็สอนให้ฟรีเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็คืออาชีพของทำผมนะคะ นี่ก็เหมือนกันอย่างวิธีการที่เราทำยูทูบเบอร์ถามมาง่ายไหมก็ไม่ง่ายถามมายากไหมก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่ามันก็มีเทคนิครายละเอียดเยอะมากในนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้ก็พี่เขาก็ได้มาหานันทีแล้วแหละวันนั้นก็ได้แนะนำกันประมาณครึ่งวันหนึ่งได้นะคะ แล้วพี่เขาก็กลับไปทำแล้วก็เสร็จแล้วปรากฏว่า เมื่อวานก็ส่งมาทางไลน์ส่งมาบอกว่าน้องหญิงทำไมพี่โหลดไม่ได้ทางKineMaster อย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็เราก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่เขาก็บอกว่าใส่ปกคลิปยังไงพี่ลืมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เมื่อคืนเราก็นอนกังวลอยู่แต่เราก็บอกไปบ้างแล้วแหละคร่าวๆก็ พอตื่นเช้ามาก็พยายามที่จะแบ่งเวลาค่ะเพื่อนๆนะคะ การที่เราแบ่งเวลาให้เพื่อนนะคะ เพื่อนที่เขาต้องการเวลาจากเรา การที่เราแบ่งเวลาให้เขาอะ เราก็ได้บุญนะคะ เหมือนกับเรา ได้เวลาเขาอะค่ะ ได้เวลาก็เหมือนกับเราทำบุญเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ การทำบุญไม่ยากนะคะ ถ้าเราเข้าใจนะคะ เราไม่จำเป็นต้องหอบเงินหมื่นเงินล้านเงินแสนไปทำบุญสถานที่ต่างๆเลยนะคะ อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ เราทำอยู่ที่บ้านก็ได้ หรือว่าเราเอาเวลาเนี้ยค่ะ ไปให้เพื่อนในเวลาเพื่อนที่เพื่อนต้องการเรานะคะ เพื่อน มันมีความลึกซึ้งมากๆนะคะ เพราะว่านันทิเอง นะคะ ได้ศึกษาธรรมะของพระเจ้าที่เป็นแก่นของศาสนาพุทธจริงๆนะคะ มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ บางครั้งนันทิก็อาจจะมีทำผิดบ้างนะคะ นันทิก็ขอโทษขออภัยเพื่อนนะคะ เพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ ไม่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีผิดบ้าง เช่นนะคะ เป็นคลิปที่แบบว่าถ้าเกิดเขาไม่อนุญาตนะคะ เราก็คือไม่ต้องทำนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเขาอนุญาตนะคะ เราก็ทำแล้วเราก็โปรโมทให้ คลิป นั้นๆด้วยนะคะ เราก็เหมือนกับเรา เพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัด เราสังคมจังหวัดของเราก็เยอะนะคะ ถ้าอีกเพื่อนของอีกจังหวัดหนึ่งอะค่ะ เขามีคลิปที่เด่นเนี่ยค่ะ เราก็ถ้าเกิดเขาอนุญาตเอามาลงนะคะ เราก็จะลงให้ แล้วเราก็โปรโมทแล้วก็สนับสนุนเขาไปในตัวนะคะ ซึ่งอย่างของนันทิเองก็เหมือนกันนะคะ ช่องของนันทิเนี่ย นันทิถ้าเกิดมีใครติดต่อมานะคะ เพื่อนๆบอกเลย ถ้าเกิดใครที่สนใจที่จะเรียนวิชาเสริมสวยนะคะ นันทิสอนให้ฟรีเลยนะคะ แล้วแต่ว่าคอร์สนั้นนะใช้เวลากี่วันคุณจะเรียนวิชาอะไรนะคะ มีตั้งแต่วิชาศาสตร์ไสระไดเริ่มต้นนะคะ เริ่มตั้งแต่สระไดยันถึงนู่นเลยนะคะ ตัดซอย ตัดผมหญิงผมชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดัดสปาเฟิร์มนะคะ ดัด setting เฟิร์ม ยืดผมถาวร หรือว่าโกรกสีนะคะ ทุกอย่างนันทิ พร้อมที่จะสอนให้ฟรีขอแค่ว่าเขาต้องการที่จะมาเรียนรู้จริงๆไหมนะคะ ก็เหมือนอย่างพี่นุ้งหนิ่งชวนขยับแล้วขยับอีกนะคะ ชื่อของ YouTube ของพี่เขานะคะ ชวนขยับแล้วขยับอีก พี่เขาก็เป็นหนึ่งของเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่มีน้ำใจนะคะ มีน้ำใจต่อกัน มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์นะคะ พี่เขาก็มีความรู้หลากหลายนะคะ ก็เลยนันทิก็เลยแนะนำให้พี่เขาว่าเปิดเป็น ช่อง YouTube เป็นทางการเลยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันนะคะ เมาส์นานแล้ว ขอทานก่อนนะคะ ช่องของนันทินะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ เพื่อนคนไหนนะคะ จะเอาคลิปไปทำต่อนะคะ หรือเอาไปโพสต์ต่อแชร์ต่อนะคะ นันทิยินดีนะคะ ไม่เรียกร้องลิขสิทธิ์ จะลองทานดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ พี่เขาแบบเพื่อนๆอ้าปาก อ้าปากเร็วๆอ้า อ้า อร่อยมากเลย นี่นะ ต้องเข้าไปดูของพี่เขานะคะ นุ้งหนิ่งชวนขยับและขยับ นะคะ ช่องของพี่เขาน่ะ จะเกี่ยวกับความรู้ ทำพวกวุ้นนะคะ หอมกาแฟมากเลย มันเซอร์ไพรส์มากเลยนะเนี่ย เราชอบกินรสกาแฟด้วย เราไม่คิดว่ามันจะเป็นกาแฟไงเนี่ย อร่อย จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการทำวุ้นนะคะ
นุ้งหนิ่งชวนขยันและขยับนะคะ
แล้วก็ ความรู้เกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ดอกไม้พืชผักทุกชนิดของแม่เฒ่านะคะ แม่เฒ่าวัย 80 ปีค่ะ
ในส่วนของ บ้านของนันทิซาลอนนะคะ ก็ ช่องของนันทิซาลอนนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นคลิปหลากหลายอยู่นะคะ ตามการค่ะ ตามการตามโอกาสนะคะ แต่จริงหลักๆแล้วอ่ะ หวานพอดีเลยนะคะ พี่เขาบอกว่า เขาจะทำอะไรที่แบบเกี่ยวกับพวกอาหารสุขภาพอะค่ะ พวกเฮลตี้นะคะ ยังมีอีกนะ นี่ค่ะ นี่กันนี่กันนี่ค่ะ เมื่อกี้พูดถึงช่องของนันทิซาลอนนะคะ หลักๆนะคะ นันทิทำเกี่ยวกับเรื่องเสริมสวยนะคะ เกี่ยวกับการตัดผมเทคนิคของทำผมนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับยางพาราด้วยนะคะ เพราะว่า นันทิมีทำสวนยางพารา การดูแลต้นยางยังไงนะคะ ทำยังไงให้ได้ราคา ทำยังไงนะคะ ให้ยางมีน้ำหนักนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือ ความรู้ที่เกี่ยวกับหลักๆของช่องของนันทิซาลอนนะคะ มันมีหลากหลายหลายคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไป เลือกดูได้เลยนะคะ ว่าจะชมคลิปไหนนะคะ ถ้าตามโอกาสตามเวลาก็จะเป็นคลิปต่างๆ ก็จะมีคลิปพวกฮาฮาตลกนะคะ อร่อยเวอร์อะ ฝรั่งเนี่ยที่บ้านพี่เขาก็ปลูกเองนะคะ เมื่อกี้เจอผักอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ที่นันที่ไม่รู้จัก มันจะมีฉุนนิดหน่อย ผักธรรมชาติ แต่เป็นสมุนไพรอะค่ะ คล้ายๆจะเป็นพี่เขาจะคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ของหมอเขียวปะ เพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอดีลูกค้านันทีเขานัดทำผม ตอนนี้เห็นจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เลิฟเลิฟเพื่อนทุกคนค่ะ